สวัสดีครับทุกคนกลับกันมาอีกแล้วกับ map All Star นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปอัพซงจินอู เราจะไปอัพขั้นกัน ต้องใช้ของ 3 อย่าง เดี๋ยวผมจะไปหานี้ก่อนละกันมีด จิน dagger ก่อนอื่นเราก็ต้อง warp แล้วก็ไปที่ outfit ทรงมันก็จะอยู่ข้างหลังนะ เสื้อแดงเนี่ย แล้วก็คุยไป กดแต่สีแดง นี่นะ100%ก็ต้องลง 7 รอบ นี้ผมก็เพิ่งเคยลงครั้งแรกไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ดันนี้มันเป็นธาตุอะไรเนี่ย ก็น่าจะธาตุเดียวกับทรงหรือเปล่า คือสีม่วง เราน่าจะต้อง เอาสีส้มปะ นี่ไงเป็นสีม่วง แต่ว่าผมไม่มีสีส้มอ่ะดิ บอสมันมี 2 ทางเหรอ เราก็วางหนวดดำไว้ฮะ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวนึง ผมยังไม่ทันวางตัวเลย บอสมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ประเด็นคือบอสมันตีมอนเราด้วยไง ดูดิ มอนเราโอ้โห stun นานขนาดนี้ แล้วขายทิ้งไปเลย ตัวไหน stun มีตัวแบบว่าล้าง buff ไหม หรือว่ากัน stun มันเข้าไปแล้ว หรือว่าตอนเมื่อกี้เราวางตัวช้าไป เดี๋ยวลองอีกรอบดีกว่า โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราต้องรีบวางละ เหมือนตอนแรกเราจะเสียเวลาไปหน่อย เราต้องรีบจัดการมันตั้งแต่เนี่ย มันมา มันจะรวมตัวกันไง มาแล้วครับ แต่ว่าผมยัง <laughs> วางไม่เสร็จเดี๋ยว มาเลย จัดการมัน เฮ้ย นี่โอเค เฮ้ย พอเป็นไปได้อยู่ พออย่างงี้ อ้าว วางเพิ่มไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยว ทุกคนลุย อย่าให้มันแยกทางเนี่ย ถ้ามันแยกทางแล้วเรา โอ้โห มันแยกไปแล้วว่ะ มอนเราสตันแล้วเราต้อง ขายทิ้งไป เดี๋ยวผมมากดแบบนี้มันง่ายกว่าปะ ให้มันอัพอัตโนมัติ ปึ๊บ มันไปแล้วครับ เดี๋ยว หรือว่าเราขายออกปุ๊บ แล้วเราก็ ยังไงดีมาจัดการทีละตัวทีละทางอย่างนี้เหรอ เดี๋ยว auto ไปอย่างนี้เหรอ ปึ๊บ โอเค พอจะอาจจะรู้สูตรละ จากนั้นเราอาจจะแอบไปนี่ slow ฝั่งนี้ไปก่อน แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ฝั่งนี้จะตายแล้ว โอเคครับ ฝั่งนี้ตายแล้ว ขายให้หมด เฮ้ย ฝั่งนี้ใจเย็น ฝั่งนี้อย่ารีบนะ โอ้ใครว่าแมปแนวนี้มันเล่นง่าย เราก็ต้องแบบสับให้เร็วเหมือนกันนะ โอเคฮะ ชนะแล้วเนี่ย พอดีว่าตอนแรกเรากำลังสำรวจด่านอยู่ เอาเฮ้ย รอบนี้โอ้โห จบเร็วกว่าเดิม โอเค รอบนี้จบโคตรเร็วอ่ะ 1 นาทีเท่านั้น โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมขอตัวลงต่อ
A few moments later.
โอเคครับ ครบแล้วนะ7เล่ม ต่อไปหา2ตัวนี้ ซึ่งก็หาจาก challenge นั่นแหละ นี่ครับ rainbow แต่เราต้องลง Expert มันจะกลายเป็น3หรือว่ามันอาจจะมีหาได้จาก Evolution อีกทางหนึ่งอ๋อเดี๋ยวนะอันนี้มัน เปิดจากอันนี้นี่หว่าไข่ เราก็ transform นะครับ เมื่อกี้ ทรงมันใช้สีม่วงนะ purple เราก็มาเช็คดู เห็นไหมเป็น1ละ มันจะใช้ทีละ10นะ10แลก1โอเคนะครบแล้วเหลือแต่อันนี้สุดท้าย แล้วก็ expert ไปครับ โอกาสได้เนี่ยมัน 30% โอเคแล้วในที่สุดของเราก็ครบละ ใช้เงิน 5,000 แล้วก็อย่าลืมนะเราต้องเอาไปคิวด้วยแต่ผมว่าตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาหรอกใช้แค่500แต่เราคิวไป 7,000 คือถ้าเราอัพขั้นเนี่ยมันจะบวก stat ไปอีก1ขั้นนะแบบว่าเนี่ยสมมติว่า SS บวกมันก็จะเป็น SSS 3 3S เลยของผมเนี่ยมันเหลืออันนี้อยู่อันนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ปึ๊บ นี่ โอเคครับโอ้เหมือนจะมีพื้นหลังแดงๆปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ ผมนึกว่ามันเป็น S 3S เอ้ยหรือมันตัน เพราะมันตันที่ 3S ไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะตอนนี้เริ่มงง นี่ไง นี่มันเป็น3ไม่ใช่เหรอ ทำไม stat มันเท่าเดิมเลยวะเนี่ย หรือว่าผมอาจจะเข้าใจผิด อัปเกรด stat potential บวก1โอเคช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู skill กันเราสามารถอัพ max ได้ละ ค่าวางเริ่มต้นก็เหมือนจะเท่าเดิมปะ แล้วก็เหมือนวงใหญ่ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บนี่กลายเป็นสีม่วงละ ตอนแรกตีมันเป็นสีฟ้า ตอนนั้นมันตันที่ขั้นไหนนะ อ๋อน่าจะตันขั้นนี้โอเคต่อไปเราจะได้ new ability เฮ้บ มี skill แล้วครับ โอ้โห cooldown 30,000 วิ ใช่ปะเนี่ย ฮึบโอ้มี cutscene อ้าวเร็วจัง อ๋อมันเป็น skill summon นี่ไง summon อีกริด เฟี้ยวเฟี้ยว แล้วอีกิดเรามีเอฟเฟกของ buff ติดหลัง จากตอนแรกมันจะติดหลัง จินวูไม่ใช่เหรอ โอเคสามารถอัพขั้นได้ด้วย ปึ๊บ new move ไป นี้อย่างสวยอะ แสงสีม่วงมันแยงตา แต่ก็ไม่สู้สายตาที่แยงใจ อะไรครับเนี่ย โอเค max ละ แต่ว่าไม่ตีแอร์ว่ะ ต่อไปเรามาดูจินวูอัพ max ลุยแล้วครับขั้น max เป็นยังไง อุ้ย เดี๋ยวนะเอาใหม่ดิ warp ไปเหมือนเป็น มองไม่เห็นจินวูเห็นแต่ดินแยก อารมณ์เหมือน warp แล้วก็พุ่งลงไงดินก็กระจาย ตี 14,000 นะ ถือว่าตึงนะ แล้วก็ยังมีอีกริดอีกตี 8K นี่แหละตัวปั้น เดี๋ยวผมต้องไปหา buff all star ให้ด้วย รับรองว่าตีแบบโคตรสุด โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการมาอัพขั้นซงจินวู ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมทำตัวไหนก็คอมเมนต์บอกมาด้วยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ